โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มา สอนวิธีเล่นอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับ ผมจะเช็คยอดเงินว่าไม่มีนะครับ สักบาท โอเคนะครับ และเข้า YouTube นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ โอเค มันเข้าไม่ได้นะครับ แล้วเรา ก็จะเปิดแอปนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างใต้คลิปนะครับ กดเริ่มเลย โอเค เชื่อมต่อแล้วนะครับ เอาลองมาเข้า YouTube ใหม่อีกรอบนะครับ รอสักพักนะครับ ทำไมเข้าไม่ได้ เอาใหม่นะครับ YouTube โอเค มาแล้วครับ เราจะมาลองดูวิดีโอสักวิดีโอนะครับ โอเค หาวิดีโอ อ่ะ นี่ ดีกว่านะครับ กด 1080 เลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการเทรดกำไร 2,000 เหรียญภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับกับโบกโอลิมเทรดนะครับ
ดูนะครับ ดูได้นะครับ ดูแท็บดาวน์โหลดข้างล่างสบายเลยนะครับ
ช่วยติดตามจนจบ วิดีโอด้วยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผม
เอาอันใหม่ก็ได้นะครับ ลองดูครับ ดูความละเอียดนะครับ 700 สูงสุดไปเลย ยังได้นะครับ สบายมาก ดูนี่ นะครับ HD นะครับ ดูได้สบาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ลิงก์ดาวน์โหลดจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ